เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกหนองหนึ่งนะจ๊ะ หนองนี้อีกหนองหนึ่งจะเป็นหนองน้ำธรรมดาที่แบบเฮาบ่ได้ขุดลึกค่ะ พี่น้องนี่ หนองนี้จะเป็นหนองบ่อตัวยูค่ะ ตัวยูธรรมดา จะเป็นบ่อตื้นนะ ความลึกประมาณเมตรกว่านะคะ ประมาณ 1 เมตรนี่แหละ ความลึกนะคะ 1 เมตร 1 เมตร ไม่ถึง 2 เมตรอะ บ่ลึกปานใดนะคะ ประมาณ 1 เมตรถึง 1 เมตร 50 ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับเก็บกักน้ำนะ แล้วก็นี่สังเกตเฮาจะเฮ็ดเป็นขั้นบันไดคือกันค่ะ เป็นขั้นบันได ตัวนี้ก็เป็นขั้นบันไดนะคะ นี่คือขอบบ่อนะพี่น้อง อันนี้คือขอบบ่อ แล้วก็ลงไปนี่ก็จะเป็นขั้นบันได แล้วก็เป็นสระ ถ้าน้ำมาหลากนะคะ น้ำมาหลาก น้ำมาหลาย ตรงพื้นนี่ก็จะเต็มไปด้วยน้ำคือกันค่ะ แต่มันจะไม่ล้นถึงข้างบนเด้อ นี่ขอบสุดๆ แล้วจ้ะ ขอบบ่อสุดๆ แล้วตัวนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เฮาจะปล่อยเป็นปลานิลเหมือนกันนะคะ ปลานิลแต่จะเป็นปลานิลธรรมชาติ ปลานิลบ้านๆ เฮาที่แบบออกลูกมากะโหมาเต็มเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้จะเป็นปลานิลธรรมชาติที่แบบโตบ่ใหญ่ปานใดค่ะ นี่ สังเกตนะจ๊ะพี่น้อง จะมีต้นบัว กอบัวใส่แน่นะ แล้วก็มีผักกระเฉดน้ำนะพี่น้อง มีทั้งกระเฉดน้ำ กระเฉดต้น ทั้งเบิดนะจ๊ะ ตรงนี้จะเอาไว้หยังนะ เอาไว้ให้ปลาเขาได้อยู่ได้กินนะ และอีกอย่างหนึ่งผักกระเฉดนี่ เฮาก็สามารถเก็บกินได้นะคะพี่น้อง นี่กำลังงามเลยจ้ะ ผักกระเฉดนี้กำลังงามเลย คนก็กินได้ ปลาก็กินได้จ้ะ อร่อยด้วยนะคะพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นแบบผักกระเฉดนะ สีขาวๆ นี่นะคะ จะเป็นผักกระเฉดนี่สวยมากเลย ปลูกแบบนี้ก็ได้จ้ะพี่น้อง ตรงนี้ถามว่าเฮ็ดจั่งใดมันจะงาม เพราะว่าตรงนี้มันงามเพราะว่าหยังนะคะ ส่วนหนึ่งมันเกิดจากตรงนี้ค่ะพี่น้อง จะให้พี่น้องเบิ่ง ตรงนี้เฮาจะเอาฟาง นะ ตอนแรกๆ เฮาจะเอาฟาง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่จะเป็นฟางนะ เศษฟาง แล้วก็เศษปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยคอกนะคะ เอามาใส่ตรงนี้ เพื่อที่จะให้เวลาน้ำมาน้ำหลากนะ ปลาเขาจะได้ขึ้นมากินตรงนี้ค่ะ นี่ก็คืออาหารส่วนหนึ่งที่เฮาให้ปลาเฮาก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ หม่องให้อาหาร เพราะฉะนั้นนะคะ เฮาก็จะปล่อยผักลงไป ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งหรือผักกระเฉดน้ำตรงนี้นะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้ตรงนี้ผักกระเฉดของเฮามันก็เลยงามนะ เริ่มจะแตกกอแตกออกไปเรื่อยๆ ค่ะ สวยงาม สามารถเก็บกินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ สังเกตเลยค่ะว่าผักกระเฉดเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ จะมาหยุมกันอยู่นี่แหละ มีแต่ยอดอวบๆ สวยๆ ค่ะพี่น้อง นี่ นี่นะคะ ยอดสวยๆ เลย ผักกระเฉดค่ะ สีขาวๆ นี่แหละพี่น้อง นี่นะคะ นี่จะเป็นผักกระเฉดนะ กระเฉดน้ำนะคะ นี่ สวยค่ะ เด็ดเอาไปทำแกงส้มได้เลยจ้า นี่พี่น้อง เป็นอาหารปลาที่แบบสามารถลดต้นทุนได้จ้ะ เวลาที่เฮาบ่อยู่หรือจั่งใดจั่งซี้นะคะ ก็บ่ต้องให้อาหารปลา ปลาเขาก็จะมากินแบบนี้ค่ะ มากินอาหารตรงนี้ได้เลยนะ ผักบุ้งเราก็ลงให้จ้ะ จ้ะ แบบนี้แหละค่ะ สวย